มาหาหมอรอบนี้ต้องอัปเดตว่าเจ้าแฝดของเราใกล้จะออกมาแล้วจริงๆค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ตั้งท้องเข้า สามสิบสาม วีคนะคะ น้ำหนักก็ขึ้นมา สิบสอง โลแล้วค่ะ คุณหมอบอกว่าช่วงนี้มันจะขึ้นเยอะแล้วก็ขึ้นเร็วมากๆ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสิ้นสุดจบอยู่ที่กี่โลค่ะ คือเข้าใจได้นะ คือเมย์ท้องลูกแฝดมีเด็กอยู่ในท้องสองคนแล้วไหนจะตัวเราอีกที่ต้องการสารอาหารในแต่ละวัน ก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มแบบบวมๆตัวใหญ่ๆ แล้วก็ตัวหนามากทุกคน หนาไม่หนาดูนี่ก่อนค่ะทุกคน ลูกแฝดในท้องคนละสองโลแล้วก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ มุมข้างนี่คือแบบ โอ เอ็ม จี มาก วันนี้เราก็มาหาหมอตามนัดปกติค่ะ ช่วงนี้จะมาถี่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นคุณแม่ใกล้คลอดแล้ว ดีใจมากที่ได้ยินคำนี้ คุณหมอก็จะนัดมาติดอุปกรณ์แบบนี้นะคะ ทุกคนเพื่อวัดหัวใจของน้องแฝดทั้งสองคน แล้วก็วัดความถี่ของการดิ้น ความถี่ของการท้องแข็งของคุณของคุณแม่ แล้วก็ความดันต่างๆใดๆที่จะประเมินว่าท้องของเราเนี่ย จะคลอดช่วงไหนหรือว่ามีความเสี่ยงยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบการตั้งท้องแฝดของเมย์กับคุณแม่ที่ท้องแฝดนะ ก็ถือว่าปกติค่ะ คุณหมอก็ประเมินว่าจะคลอดเร็วๆนี้ช่วง สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก วีคเนี่ยก็มีโอกาสคลอดได้แล้วค่ะ วันนี้คุณหมอเขาก็เลยจะให้เมย์เนี่ยฉีดยาลดการบีบตัวของมดลูกหนึ่งเข็ม แล้วก็ฉีดยากระตุ้นปอดเด็กสองเข็มนะคะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ได้มาซาวตัวเล็กนะคะ ก็เลยได้รู้ว่าลูกของเราเนี่ยหนักคนละสองกิโลแล้ววันนี้เห็นผู้ชายนะ ผู้ชายจมูกโด่งมาก วันนี้ไม่เจอลูกสาวนะคะ เพราะลูกสาวเราก้มหน้าแล้วก็หัวอยู่ล่างมากค่ะ ทำให้สาวไม่เจอนะคะ ก็ดูหน้าลูกชายไปก่อนค่ะ เห็นพัฒนาการของเจ้าแฝดแล้วก็ไปฉีดยาตามที่คุณหมอสั่งกันค่ะ ทำทุกอย่างนะคะ ให้แฝดของเราเนี่ยอยู่ในท้องได้นานที่สุด มาเจอลูกแต่ละครั้งก็ใจฟูกลับบ้านทุกครั้งเลยค่ะ การมีลูกนี่มันวิเศษจริงๆนะเมย์ไม่รู้จะใช้คำไหนด้วยความที่เมย์ก็อย่างที่บอกเมย์อยากมีลูกมากๆอ่ะ แล้ววันนี้มันใกล้เข้ามาแล้วอ่ะทุกคนความฝันของเมย์ใกล้จะเป็นจริงแล้ว แล้วแบบเมย์ได้เป็นคุณแม่ลูกสองเลยอ่ะ เอาเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงจากวัยรุ่นสาวมาเป็นคุณแม่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดในชีวิตของเมย์เลยค่ะ